อุ้ย คืน กัดไปทีนึงไม่ติด
กัดอ่ะ
กัดกัด เมื่อกี้กัดถึงหมุนปั๊บนึงมันไม่ตามก็เลยปล่อย ปล่อยลงไม่ใหม่ โดนแล้ว โอ้
เฮ้ยทำไมวิ่งยังวะ เห็นวะ
มา
หมุนมาฝั่งนี้นะ
สวิงอยู่ไหนตะขอเอานี่
ปลาใหญ่อยู่วะ
โอ้ดูวะ
ฮะ
ได้ไซส์อยู่ ไม่แว้นอะ มา
ใหญ่อยู่
อืมดูวะ
ฮะ
ไซส์อยู่ได้ไซส์อยู่
โอ้ แปดสิบกิโล
เกี่ยวข้างไหน เกี่ยวข้างไหน
ทางไหนก็ได้ อุ้ย
เพื่อนตามมาด้วยเพื่อนตามมาด้วยเพื่อนตามมาด้วย กันกันแน่นอนยังครับกันกัน
ไปสายสาย
โอเคสามของครับ
เหนื่อยเลย
เหนื่อย พี่ คลิปนี้สวยเลยผมบอกเลยคลิปสวยเลย เมื่อกี้ถ่ายก่อนถ่ายเหยื่อก่อนลงได้ไงลงปุ๊บไม้เดียวกินเลย
อุ้ย เขาต้องปลาเขาต้องหมอ
เดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับ
ไป
เอ้ยโชว์เหยื่อนะครับ กันกันจิกครับแปดสิบกรัมฝากนะครับ